สวัสดีครับตอนแรงๆพี่น้องนะครับผมมื้อนี้กาลุงทองกับพามา แอล <laughs> พามาแอลมาเที่ยว ไฮ่มันสำปะหลัง อยู่น้ำโน่นเนาะครับผมนี่โน่นป่ายูคาพี่น้องพูน เนาะครับผมไฮ่ลุงทองก็อยู่ทั้งขึงกลางเพื่อนเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นป่ายางพาราครับผมนี่ ป่ายางพาราหนาตึบพี่น้อง ไฮ่ของลุงทองก็อยู่กลางหมู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมฝั่งทางพุ่นก็เป็นป่ายูคา เนาะครับผม นี่ลุงทองก็สิพามาเบิ่งมันเนาะครับผมนี่ มันมันฤดูแล้งนี่ลุงทองได้ปลูกไว้พี่น้อง เนาะครับผมส่วนมากแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใบหยิกพี่น้อง <laughs> เนาะครับผมเพราะว่าอากาศแห้งแล้งเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือสายพันธุ์อีเหลืองน้อยพี่น้องลุงทองได้ปลูกไว้ เนาะครับผม เนาะครับที่ลุงทองได้กู้ออกจากมันนี่เลยพี่น้องนี่ เนาะได้กู้ออกจากมันนี่ก็ต้นเพิ่นปลูกขึ้นต้นกู้ออกต้นเพิ่นก็งามพี่น้องบ่ใบบ่หยิกดอก เนาะครับพอจะมาปลูกแล้วเกิดแล้วก็ใบหยิกใบหยองกันหลายพี่น้องนี่ นะครับผมจักสิได้กู้ได้ขายบ่ดอกพี่น้องดินแห้ง นะครับผมนี่ลุงทองก็มาให้น้ำเนาะ ให้น้ำทั้งกล่องพี่น้องกล่องพ่นยาลุงทองก็ฉีดฉีดให้ พอเพิ่นซุ่มๆเนาะนี่ ครับผม อืม ตัวปลูกก่อนเพิ่นก็หยองหมดพี่น้องนี่ เนาะครับผมขึ้นเทแรกก็ย่างงามพี่น้องบาดนี้มากก็มาหยอง <laughs> เอ้ย พันหยิกเนาะพี่น้องเนาะพัน พันอีหยังเพื่อนนี่พันอเมริกาพันแอฟริกาเนาะพี่น้อง นี่ใบหยองๆนี่ นี่เนาะครับผมนี่ดินกะ ขาวจนพูนอยู่พี่น้องเนาะครับผมก็เกิดเป็นบางส่วนพี่น้องเบิ่งพุ่น เนาะครับผมก็คงจะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะครับผมความเกิดก็คงสิบ่มีอีกแล้วเนาะครับผม มูนี่ก็คงจะแห้งตายหมดแล้วแหละพี่น้องนี่ มองแนมไปเห็นนี่เนาะครับผม ก็เอาไว้จะปลูกไม้พี่น้องเนาะครับผมตั้ง หลักไม้ช่วง เดือน หาเดือนหกเนาะพี่น้องเนาะฝนลงมากอะได้กู้ปลูกไม้พี่น้อง เนาะครับผมตอนนี้ก็ปล่อยไปนี่แหละเนาะครับผม ปล่อยไปนี่ละ มองมองเกิดเพิ่งก็งามอยู่เด้อล่ะพี่น้องพูนพูนพูนทั้งหน้าลุงทองนี่ เกิดดีเนาะครับผมฟังนี่เกิดดี นะครับนี่ฟังนี่เกิดดีเป็นดินทรายที่เพิ่นยังมีความชื้นอยู่เนาะครับนี่ พี่น้องก็เกิดดีอยู่ นะครับผมนี่ เกิดดีแห้งมันนี่คงสิบ่ตายดอกพี่น้องลุงทองว่า เนาะครับผมนี่ หน่อยหนึ่งนี่เนาะครับผมนี่ เกิดดีครับผมอ่ะ ก็เอามาฝากพี่ฝากน้อง ตอนค่ำๆเนาะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผมดินแห้ง เนาะครับผมเป็นตะดิต้นมัน <laughs> เนาะครับพี่น้องเนาะน้ำสิหดกับบ่มีพี่น้องเนาะครับผม อืมนี่แหละการเห็ดแบบ ปลูก ชนแรงปลูกบ่มีระบบน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เสียเวลาเสีย เงินเสียเวลาคือว่าแหละเนาะครับผมอืม ทีหลังก็จะหัดทำเนาะพี่น้องเนาะแบบนี้ เนาะครับผมอืมอ่ะก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้แหละครับผมพี่น้องสวัสดีครับ